สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้นะคะเป็นรหัสคลิปที่ สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ถ้าถูกใจตัวนี้จดเลขไว้ก่อนเลยค่ะ สองห้าห้า นะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรอยู่ด้านบนขวามือนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะเป็นเสื้อลูกไม้ผ้าบุหงาปักเลื่อมนะคะ ทั้งตัวระยิบระยับสวยมากค่ะ แล้วก็ลายดอกนะคะ ตัวนี้จะปักดอกนูนคมชัดลายสวยมาก ก่อนที่น้ำส้มจะพาไปดูสีทั้ง ห้า สีของรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบกันก่อนค่ะคุณแม่คะ ตัวนี้แบบนะคะจะเป็นคอกลมปาดค่ะ คอค่ะ ตัวนี้หลายคนร้านลูกไม้พาชื่นชอบมากๆค่ะ ในส่วนของตัวคอนะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่แบบว่าเป็นคอกลมไปเลย หรือว่าเป็นคอปาดกว้างค่ะ ตัวนี้ปรับแพทเทิร์นมาให้กำลังสวยแบบกำลังดีเป็นกลมปาดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงช่วงคอเราก็จะมีการเซาะลูกไม้มาประดับตกแต่งอย่างสวยงามค่ะ แบบนี้ค่ะ ปักให้แน่นๆนะคะ แต่งให้เต็มๆแบบนี้เลยค่ะ แขนค่ะ แขนตัวนี้เป็นอีกแขนหนึ่งที่ขายดีมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ น้ำส้มเห็นว่าผ้าตัวนี้น่าจะเหมาะกับแขนนี้ แล้วก็ทำออกมาสวยจริงๆด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแขนหางปลาค่ะ นี่ค่ะ หรือแขนบานในตัวนะคะ แขนตัวนี้ก็คือตัวนี้ตั้งแต่หัวไหล่มาจะเป็นลักษณะเป็นกระบอกลงมา แล้วก็จะมีการบานออกในช่วงปลายค่ะ ตัวนี้นะคะ บานหรูหรากุยกายค่ะสวยมากๆ ใส่ออกงานรับรองว่าเด่น ถ่ายรูปเด่นสวยมาก ตัวนี้ให้ผ้าไปแบบเยอะๆเลยนะคะ นี่จะเห็นว่ามีการแบบบานเยอะมากนะคะ สวยมากตัวนี้ค่ะ ในส่วนของตรงตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานซิปข้างค่ะ ซิปจะอยู่ทางด้านข้างนะคะ ตัวค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงที่ทรงปล่อยๆ ทรงใส่สบายๆ ไม่ได้เข้ารูปแบบฟิตมากนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยน่าจะชอบนะคะ บางคนไม่ชอบใส่ฟิตมาก ไม่ชอบเข้ารูปมาก แนะนำแพทเทิร์นตัวนี้ค่ะ แต่จะมีการช้อนเอวให้เล็กน้อยนะคะ จะสังเกตเห็นด้านข้างค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีความแบบช้อนเอวเข้าเอวให้น้อยๆนะคะ แล้วก็ตีออกด้านสะโพกค่ะ ซิปจะอยู่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ ดูแบบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีแล้วก็ดูลายผ้ากันค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูลายผ้าก่อนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นลายผ้าค่ะ ลายจะมีลักษณะเป็นแบบว่าลายเป็นช่อดอกไม้แบบนี้นะคะ ลายสวยค่ะ ตัวนี้ลายใหม่ล่าสุดนะคะ ผ้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าเนื้อผ้าบุหงานะคะ ลักษณะเป็นบุหงาจะเป็นตาข่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นเดิน เป็นเอ่อปักเลื่อมนะคะ ระยิบระยับตัวนี้ระยิบระยับทั้งตัวเลยค่ะคุณแม่ค่ะ แล้วก็ลายสวยมาก นี่ค่ะ น้ำส้มจะให้ดูลายใกล้ๆนะคะ ช้าๆนะคะชัดๆคุณแม่จะได้มีเวลาดูนะคะว่าชอบไหมนะคะลายจะเป็นลายตัวนี้ค่ะนี่ค่ะรายละเอียดทั้งตัวเลยค่ะลายสวยมากนะคะด้านหลังค่ะ อ่ะตัวนี้จะเป็นเชิงเขานะคะเชิงจะเป็นเชิงตัวนี้ค่ะ เชิงสวยมากนะคะแล้วก็ อ่ะให้ดูงานตรงส่วนของงานตรงคอนะคะจะมีการเซาะลูกไม้มาประดับตกแต่งแบบนี้ค่ะทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะคะตัวนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะแล้วก็ด้านหลังค่ะ เรียบร้อยเหมือนกันเลยนะคะ อ่ะทีนี้น้ำส้มมาให้ดูสีบ้างสีรุ่นนี้ทำมาทั้งหมดห้าเฉดสีค่ะ สีที่น้ำส้มใส่อยู่มาเปิดคลิปนะคะตัวนี้จะเป็นม่วงชมพูค่ะ ตัวนี้จะออกม่วงชมพูนะคะ และก็สีเมื่อกี้ค่ะสีที่ให้ดูไปนะคะสีที่สองตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทองค่ะ สีนี้สวยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนน้ำตาลแต่ไม่เข้มมากนะคะแต่ก็ไม่ใช่เหลืองทองจะเป็นน้ำตาลออกทองเป็นน้ำตาลสว่างๆสีนี้สวยค่ะแล้วก็สีอีกสีหนึ่งที่ส้มขายดีนะคะนั่นก็คือสีเขียวมะลิค่ะ สีนี้สีสวยนะคะสีเขียวก้านมะลิค่ะจะเป็นเขียวอ่อนๆนะคะใครที่อยากได้สีเขียวไว้ติดตู้นะคะชมพูมีเยอะแล้วนะคะสีนี้เป็นสีแปลกนะคะนานๆจะย้อมผ้าโทนสีประมาณนี้มาทีแล้วก็เป็นสีเขียวที่สว่างด้วยนะคะแมทง่ายใส่ง่ายค่ะสีต่อมานะคะก็ไม่ได้ทำมานานแล้วจากสีดำนะคะสำหรับใครที่อยากได้สีดำเก็บไว้นะคะอ่ะตัวนี้ทำดำมาให้ค่ะ พอเป็นสีเข้มแล้วก็จะเห็นเลื่อมชัดมากนะคะอ่ะตัวนี้เป็นสีดำนะคะแล้วก็สีสุดท้ายค่ะจะเป็นสีชมพูโอรสอ่อนค่ะ ชมพูอ่อนนะคะชมพูโอรสอ่อนตัวนี้ของจริงคือจะออกชมพูผสมส้มนะคะแล้วก็เป็นสีอ่อนๆสีจะต่างกันกับตัวที่ใส่นะคะตัวที่ส้มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะจะเป็นชมพูม่วงนะคะเป็นม่วงชมพูแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชมพูโอรสอ่อนนะคะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อสีไว้ให้เวลาสั่งจะได้สั่งถูกนะคะทวนสีนะคะ จะเป็นม่วงชมพูค่ะสีแรกนะคะสีน้ำตาล สีน้ำตาลทองค่ะ สีเขียวมะลิค่ะ สีดำค่ะ สีดำนะคะแล้วก็เป็นสีชมพูโอรสอ่อนนะคะ ราคารุ่นนี้นะคะไซส์ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะโอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะไซส์พิเศษนะคะก็คือ สี่สิบหก ขึ้นไปนะคะสอบถามราคากันเข้ามาก่อนได้นะคะบวกค่าผ้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะแต่ไซส์พิเศษนะคะ สี่สิบหก สี่สิบแปด ขึ้นไปที่เป็นไซส์พิเศษขออนุญาตเป็นโอนชำระเท่านั้นไม่มีเก็บปลายทางค่ะเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูทั้งห้าสีนะคะ ตัวนี้รหัส สองห้าห้า นะคะ เป็นสีชมพูโอรสอ่อนค่ะ สีชมพูโอรสอ่อนตัวนี้นะคะ สีของจริงจะเป็นเหมือนชมพูที่ใส่ส้มลงไปนะคะ ใส่ส้มลงไปแล้วก็จะเป็นสีแบบสีประมาณนี้ เป็นชมพูหวานๆนะคะ อ่อนๆนะคะ ใส่และสว่างมากค่ะ ตัวนี้ใส่แล้วดูขับผิวทำให้ตัวเราดูสว่างมากนะคะ ตัวนี้ถ้าใครอยากจะได้เสื้อผ้าสีชมพูเก็บไว้ใส่ไปงานแต่งนะคะ สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แนะนำค่ะ เป็นเฉดสีใหม่ เป็นเฉดชมพู แต่ว่าเป็นชมพูแบบแบบใหม่ ที่มันจะไม่เหมือนชมพูแบบทั่วๆไป ก็คือแบบชมพูเลย ตัวนี้เหมือนเจือส้มลงไปนิดนึงนะคะ สีหวานมากค่ะ ชมพูโอรสอ่อนค่ะ อันนี้แขนนะคะ ด้านในนะคะทุกตัวนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ เสื้อของเราทุกตัวด้านในเราจะรองซับด้วยผ้าตาข่ายให้นะคะ ไม่ต้องกลัวระคายเคืองผิวเลยค่ะ รองให้ทั้งตัวนะคะที่สัมผัสกับผิวลูกค้าค่ะ ก็คือในส่วนของตรงแขนค่ะ ในส่วนของตรงหน้าอกค่ะ รองให้นะคะ ถ้าใครชอบสีนี้ค่ะ สั่งชมพูโอรสอ่อนค่ะ รหัส สองห้าห้า ค่ะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้นะคะ สีน้ำตาลทองค่ะ ของจริงนะคะ สวยมากตัวนี้นะคะ เป็นเฉดอีกเฉดหนึ่งที่ขายดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้ารุ่นไหนประเภทไหนนะคะ พักหลังๆมาจะต้องติดเฉดสีน้ำตาลทองมาตลอดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ สีเขาจะเป็นน้ำตาลที่ไม่ได้มืดนะคะ ไม่ใช่มืดแบบว่าน้ำตาลต้นไม้ น้ำตาลเปลือกไม้นะคะ จะเป็นน้ำตาลสว่างๆที่เหมือนใส่เหลืองทองลงไปค่ะ แต่ก็ไม่ใช่เหลืองทองซะทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าเฉดสีนี้สวยหรูหรามากค่ะ ใส่แล้วก็ดูแบบว่าสุขุมดูสุภาพนะคะ ดูดีมากๆเลยอ่ะแขนนะคะ อย่างที่บอกไปแขนด้านข้างสวยมากค่ะนะคะ แขนจะเป็นบานในตัวแบบนี้ค่ะคุณแม่ นี่ค่ะ ตัวเสื้อนะคะจะเป็นทรงแบบปล่อยๆค่ะ แต่ก็คือจะมีการช้อนเอวให้น้อยๆนะคะ ก็คือยังคงแบบว่าดูหวานๆแบบว่าเป็นทรวดทรงของผู้หญิงค่ะ แต่ก็คือใส่สบายๆค่ะ แขนค่ะ สวยมากๆหรูหรากุยกายค่ะสำหรับแขนหางปลานะคะ ถ้าชอบตัวนี้ค่ะ สั่งสีน้ำตาลทองนะคะ อ่าไหนน้องส้มจะให้ดูลายนะคะ ลายสวยมาก เห็นไหมคะ ลายค่อนข้างจะแน่นนะคะ ค่อนข้างจะละเอียดเต็มนะคะ นี่ค่ะ รหัส สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ตัวนี้ที่กำลังใส่อยู่นะคะ เป็นสีเขียวก้านมะลิค่ะ เฉดนี้นะคะ เป็นเขียวสวยมาก จะเป็นเขียวหวานๆนะคะ ตัวนี้เป็นเขียวที่ไม่ได้มืดเลย ใส่แล้วไม่มืดค่ะ ใส่แล้วสว่างแล้วก็ดูหวานด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียวอ่อนๆค่ะ ก็เป็นอีกเฉดหนึ่ง เป็นเฉดทางเลือก ถ้าเบื่อชมพู เบื่อน้ำตาลทอง เบื่อเหลืองๆทองๆประมาณนั้น ก็แนะนำเป็นสีนี้ค่ะ เป็นสีแปลก สีใหม่ที่แบบว่านานๆที่จะย้อมเฉดนี้มาทีนะคะ สีเขียวก้านมะลิค่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูด้านหน้านะคะ สีเขียวก้านมะลิ ด้านหลังค่ะ แล้วก็ตรงส่วนของแขนนะคะ แขนสวยมากค่ะ แขนจะเป็นแบบว่าหรูหราอลังการค่ะ แขนกุยกายนะคะ ตัวนี้เป็นแขนหางปลาค่ะ นี่ค่ะ ลายนะคะ ลายตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นแบบว่าเป็นช่อๆ เป็นช่อดอกไม้นะคะ ลายค่อนข้างจะแบบถี่ๆ ลายละเอียดมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายละเอียดละเอียดเลยค่ะ ผ้าตัวนี้มีเลื่อมนะคะ แต่ confirm ว่าตัวนี้ใส่แล้วไม่คันนะคะ ด้วยความที่ผิวสัมผัสเขาเป็นแบบว่าเป็นบุหงาตาข่ายด้วย แล้วก็ด้านในเรารองซับด้วยผ้าตาข่ายให้ด้วยชั้นหนึ่งค่ะ ทั้งตัวเลยนะคะ ทั้งแขนแล้วก็ทั้งตรงบริเวณหน้าอกนะคะ ในส่วนที่สัมผัสกับผิวของคุณแม่นะคะ รองผ้าตาข่ายให้หมดค่ะ เดี๋ยวนะส้มไปเปลี่ยนสีสุดท้ายให้ดูค่ะ รหัส สองห้าห้า นะคะ สีที่ห้า สีสุดท้ายจะเป็นสีดำค่ะคุณแม่คะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ก็นานๆไม่ได้ทำดำมานานแล้วค่ะ ก็ทำดำมาให้นะคะ เผื่อใครที่สนใจอยากได้สีดำเก็บไว้นะคะ ตัวนี้แบบก็เรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นอย่างที่บอกจะเป็นคอกลมค่ะ คือไม่ได้ปาดกว้างจนดูโป๊นะคะ กำลังสวยกำลังดีค่ะ แล้วก็แขนค่ะ แขนจะเป็นแขนหางปลานะคะ ตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ใส่ให้ดูครบแล้วค่ะ สีแรกจะเป็นม่วงชมพูค่ะ แล้วก็เป็นสีชมพูโอรสค่ะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลทอง สีเขียวก้านมะลิ แล้วก็สีดำนะคะ คุณแม่ย้อนคลิปกลับไปดูค่ะ หรือจะรอดูภาพดิ้งท้ายคลิปก็ได้นะคะ มี ห้า สีค่ะ ทวนราคานะคะ ไซส์ปกติก็คือ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ถ้ามีพื้นที่ห่างไกลขออนุญาตบวกค่าพื้นที่ห่างไกลนะคะ แต่ถ้าเป็น สี่สิบหก สี่สิบแปด ขึ้นไปสามารถสั่งตัดเข้ามาได้ค่ะ โดยสอบถามราคาเข้ามาอีกทีนึงนะคะ เราจะบวกค่าผ้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ตัดให้ได้นะคะ สำหรับไซส์พิเศษนะคะ ก็คือไซส์ สี่สิบหก ขึ้นไป หรือเป็นตัวที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนแบบนะคะ ขออนุญาตโอนชำระเท่านั้นไม่มีปลายทางค่ะ รุ่นนี้นะคะ รหัส สองห้าห้า ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ